เอายัง สวัสดีครับ พบกับสอนร้องเพลงกับปกติจะสอนกับครูโรจน์แต่วันนี้จะพบกับครูร่วง ซึ่งวันนี้ครูร่วงจะมาสอนร้องเพลงน้องพุฒินะครับสวัสดีน้องพุฒิครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งในวันนี้น้องพุฒินะครับได้ถามมาว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยร้องเสียง headtone ได้ดีขึ้นนะครับ ก็
headtone คืออะไร
เสียง headtone คือเวลาร้อง ซึ่งถ้าน้องพุฒิอยากจะร้องเสียงแบบนี้ให้ได้ดีเนี่ยคุณจะต้องร้องแบบนี้ครับ อันดับแรกทำเสียงให้น่าเกลียดที่สุดทำเสียงให้เหมือนแม่มดนะครับเขาเรียกว่า witchy sound ซึ่ง witchy sound คือ ออกเสียงด้วยคำว่าเนผสมกับไง
ในผสมกับไง
ในไงเป็น
ใน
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 กรุณาทำต้องใน
ใน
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 โอเคครับ ทีนี้เราจะขึ้นโน้ตตัวของเรา อย่างเช่นว่าเดี๋ยวคุณครูร่วมจะทำให้ดูก่อนนะครับใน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 ฝึกทุกวันจะดีขึ้นครับ
ยาก
ลองมาเริ่มครับ
ใน ใน ยากเนาะ
ครับ
โอเค
ครูร่วง พักเข้าสารครับ
คำโอเค
เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทำให้เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนแล้วนะครับที่นี่เดี๋ยวครูร่วงจะนำให้กับน้องพุฒิได้ลองทำดูบ้างนะครับน้องพุฒิครับในเนยผสมไงเป็น
ใน มันตลกมากเลยเหรอ ใน
ต้องให้ เสียงรู้สึกขึ้นจมูก
ใน เอ้ยเริ่มขึ้นแล้ว
ครับนั่นแสดงว่าคุณพุฒิทำได้ถูกต้อง
ใน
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 เนย
มันต้องออกจมูกใช่ไหม
ครับ
ใน มันเริ่มที่คอแล้วไปออกจมูกอ่ะ
เนยไง
ใน
คือเนยเนี่ยอยู่ เนยเนี่ย
ครับ
มันลงคอครับ
คือในลงคอไงคือต้องลงคอถูกแล้วใช่ไหม
เนยเนี่ย
แต่ไงขึ้นจมูก
ครับ
ใน ใน
พี่บุญลองทำดูครับ
ใน ใน ใน
เดี๋ยวครับ ในใน อะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
โอเคครับ ก็หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ได้ทำให้นักเรียนได้ ดูกันแล้วนะครับ คราวนี้ คุณน้องพุทธจะลองทำเสียง เนยผสมไงเป็นไงลองดูครับ
ใน ใน
ต้องขึ้นอีกครับคุณพุทธครับ
ใน ใน
ขึ้นเนยเนี่ย
ใน
ไม่อยู่ในคอครับ
เออมันอยู่ในคอเนาะ
ครับผมมันจะอยู่ในคอฮะแล้วเงยเนี่ยมันจะขึ้นจมูกครับ
ไง
เนยสมมติถ้าไล่ระดับเสียงมาเนย เนย
เนย เนย
โอเคครับ
เนย
ทีนี้ผมจะเริ่มไล่ตัวโน้ตแล้วครับคุณพุทธครับโอเคครับ
เดี๋ยวเจ็บคอเจ็บคอ เออมันก็รู้สึกสั่นที่คอมากกว่า
ตอนนี้คอขึ้นจมูกครับ เนยเนยเนยคือทำ โอเคถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ได้สอนวิธีการเดินทางของเสียงจากเนยสู่เนย นะครับ ซึ่งอ่ะพี่พุทธก็ทำได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ เราจะเข้าสู่ตัวโน้ตครับ เราจะ ครูโรจน์จะนำให้หนึ่งครั้งนะครับ เนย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  เนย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  ให้รู้สึกว่าเสียงที่ผ่านจากลำคอไปสู่จมูกใช้เวลาแค่ประมาณ 0.2 วินาทีเท่านั้น
เร็วจัง
ใน
ใน
โอเคครับ
ใน
ไปความครูโรจน์นะครับ 3 2 1
ใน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  ใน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  ใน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  ใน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  ใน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 
ถึงตรงนี้แล้วเราต้องไม่ลืมทำเสียงให้เป็น witchy sound หรือว่าเสียงแบบแม่มดใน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  คุณพูดครับต่อครับ
ใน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 ใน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  ใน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  ใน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 
ซึ่งพี่พุทธทำได้ดีทีเดียวเชียวครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ น้องๆก็ควรจะกลับไปฝึกกันนะครับสำหรับวิธีการจะทวนให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มจากการทำเสียงเนยกับเงยรวมกันภายในรวบคำให้ได้ภายใน 0.2 วินาที แล้วเปล่งเสียงออกมาว่าเนยเนยเนยต้องอย่าลืมข้อสำคัญในการทำเสียงให้มีลักษณะแบบ witchy sound นะครับ ดูอย่างน้องพูดตัวอย่างนะครับ
ใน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  ใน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  ใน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 